สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่ง ดิฉันเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ทองมาก จะมา present เรื่อง ระบบหมุนเวียนเลือดค่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดประกอบด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. หัวใจ ทำหน้าที่เป็นปั๊มสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย 2. หลอดเลือด ทำหน้าที่เป็นท่อส่งเลือด แบ่งเป็น หลอดเลือดอาร์เทอรี่นำเลือดออกจากหัวใจ หลอดเลือดเวนนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ หลอดเลือดฝอย เป็นจุดแลกเปลี่ยนแก๊สและสารอาหารระหว่างเลือดกับเซลล์ และ 3. เลือดทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร แก๊ส ของเสีย และสารอื่น ๆ ไปยังอวัยวะต่าง ๆ ของร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้คนที่สรุปการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจนะคะ รับชมต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราม2/4กลุ่มที่ 1 ดิฉันเด็กหญิงพิเชียราชลาสิทธิ์เลขที่ 10 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอัมพวรรณเรศนิมิตเลขที่ 6
วันนี้เราจะมาสรุปการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจค่ะ ข้อที่ 1 เลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากส่วนต่างๆของร่างกายจะไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ข้อที่ 2 เลือดไหลจากห้องบนขวาลงสู่หัวใจห้องล่างขวา ผ่านลิ้นไตรคัสปิด ข้อที่ 3 หัวใจห้องล่างขวาจะบีบตัวเพื่อสูบฉีดเลือดไปยังปอด เพื่อรับออกซิเจนและกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์
หลังจากแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้ว เลือดที่มีออกซิเจนสูงจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายค่ะ จากห้องบนซ้ายเลือดจะไหลลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย ผ่านลิ้นไตรคัสปิดค่ะ หัวใจห้องล่างซ้ายจะบีบตัวเพื่อสูบฉีดเลือดอาร์เทอรี่ผ่านหลอดเลือดเอออร์ตาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.